พลอยโพสต์ถึงสื่อล่าสุดทำเอาพลอยนั้นไม่ทนหลังจากที่มีสื่อเขียนข่าวโยงไปถึงปีเตอร์ที่ขึ้นหัวจั่วว่าปีเตอร์คอปดาเรนดอร์ปฏิเสธกลับไปเป็นครอบครัวอดีตเมียพลอยพลอยพันธ์หลังชวนให้กลับมาอยู่บ้านหลังเดียวกันโดยมีรายละเอียดว่าหลายคนคงจำได้ดีสำหรับกรณีข่าวของปีเตอร์คอปดาเรนดอร์ที่ได้เลิกรากับอดีตภรรยาพลอยพลอยพันธ์ทวีรัตน์หลังจากที่ทั้งคู่ได้เข้าพิธีแต่งงานกันเมื่อปลายปี 2556 โดยมีลูกชายด้วยกัน2คนได้แก่น้องแพนเตอร์และน้องพูม่างานนี้ทำเอาพลอยนั้นไม่ทนแคปข่าวดังกล่าวมาพร้อมทั้งนำมาโพสต์ลงใน IG ของตนเองพร้อมเขียนแคปชั่นฝากไปถึงสื่อดังกล่าวว่าขอบคุณสำหรับจั่วหัวดีๆนะคะ #เกินงาม #อย่าหาทำและเขียนเพิ่มเติมอีกว่าเป็นตัวอย่างว่าไม่ควรทำนะคะใจเขาใจเราเชื่อว่าทุกคนยังมีความเป็นมนุษย์อยู่จริงไหมคะเรื่องมันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปขอบคุณมากค่ะที่ให้พื้นที่ข่าวและอีกโพสต์หนึ่งที่พลอยเขียนแคปชั่นว่าขอบคุณที่เข้ามาร่วมสร้างข่าวให้นะคะขอให้ครอบครัวเจริญเจริญค่ะ #หมดคำจะพูด #ไม่โกรธนะคะ #เพราะก้าวข้ามมาแล้วค่ะแต่ไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องที่ถูกที่ควรซึ่งแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าพาดหัวข่าวก็แย่แล้วนะสิ้นคิดหรือแต่อยากขายข่าวให้น่าสนใจแต่ไม่นึกถึงใจคนอื่นจรรยาบรรณต้องมีไหมคะ #สิ้นคิด #หรือสนุกปากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักดีค่ะคิดซะว่าครบรอบข่าวค่ะแม่ความทรงจำวนมาคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคนที่ก้าวผ่านแล้วนั่นคือเขามั่นใจว่าจะไม่กลับไปย่ำอยู่ที่เดิมเข้าใจไว้ด้วยอย่าสนุกแค่สร้างข่าวอ่านแล้วเดือดเป็นกำลังใจให้นะคะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ